ไม่เป็นไรช่าง
มันไม่ติด
อะไร
อันดับแรกเราก็มาดูน้ำมันเครื่อง อันนี้จะเป็นขีด น้ำมันนะครับนี่ อันนี้เตือน ขีดล่างนี่เตือน ขีดบนนี้พอดี ก็เติมให้มันถึงขีดบนนะ ถ้าเราเติมมากเกินไป มันจะทะลักออกสายตรงนี้ มันจะทะลักออกนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีล้างเครื่องรุ่น นี่เห็นไหมเขาจะมีตัวตั้งด้วย รุ่นนี้จะมีตัวตั้งตรงนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะมีตรงนี้ แผ่นนี้แข็ง นี่นะครับนี่ กรอบแล้ว ถ้ากรอบอย่างนี้ก็เปลี่ยนได้เลยนะ เป็นตัวนี้ เราก็ล้างตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นเข็มลูกลอย ของ พ่นยา หรือว่า ส่วนใหญ่เป็นพ่นยานะครับนี่ จะมี จะมีกองไส้กรองตรงนี้นะครับ หนึ่งไส้กรอง ก็ดูเอาก็แล้วกันว่ามันตันไหม มันไม่ตันก็อย่าเป่านะ ถ้ามันกระเด็นหายก็หามาใส่ให้เขานะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาใส่น้ำมัน ดูนะครับ ดูว่าน้ำมัน ออกไหม น่า นะ เรายังไม่นั้นเราก็ย้ำอีกทีหนึ่งปึ๊บ แล้วก็ปลุก อันนี้ปลุกเขา ปลุกให้มาอยู่ตำแหน่ง ที่ ที่ตาเราคุ้นเคยอ่ะ เนี่ย ตำแหน่ง ที่เราจะเปลี่ยนออกก็คือมีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ นี่สองตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ได้นะครับนี่
รู้ได้ยังไงว่ามันจะใช้ได้ถ้าเราล้างเสร็จอะ
ถ้าเราล้างเสร็จ ถ้าเราไปใส่เครื่องใช่ไหม ถ้าทีนึงนะ เราก็อาจจะ กลับถอดมาล้างใหม่นะ ถ้าล้างไปสักสองทีแล้วไม่หายก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย เดี๋ยวมาดูกันนะ ล้างแบบเนี้ย ว่ามันจะใช้ได้ไหม พอล้างเสร็จปุ๊บเราต้องมา ดูตรงนี้ด้วย แล้วก็ดูตรงนี้ด้วย ให้มันเข้าที่เข้าทางกัน ไม่ใช่ว่าถอดมาล้าง แล้วใส่ หายเลย ไม่ใช่นะ บางทีล้างไปนี่ก็ หายอยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั่นก็เราก็ต้องมา มา แต่งหาเอานะครับ แต่ถ้าบางเครื่องมัน ได้เลยล้างได้เลยก็โอเคไป กรอบเสร็จก็อยู่อย่างนี้ แล้วเราก็มาบีบดู เสียงเขาจะ เสียงเขาจะออกแบบเนี้ย อ่า ถ้า ถ้าประกอบไปแล้วเสียงมันบีบแล้วมันไม่มีเสียงเลยก็อาจจะ ปิดตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้
ยาทอ อันนี้ตั้งละ
นี่นะถ้าเร่งถ้ามันเร่งไม่ได้หรือมันเร่งวอดๆแล้วก็มาปรับ ตัวนี้เอาเนี่ย หรือเครื่องไม่ติดแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเครื่องมันติดยากนะผมก็ปรับตรงนี้เอา เดี๋ยวมาดูเร่งดู
ใช่แล้ว
โอเคใช้ได้ โอเคไม่มีสะดุดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ